ไม่หมดครับไม่หมด แต่ล้อฟรี โอ้โห สวัสดีครับ KM ดั้มซิ่งครับ โอ้หน้าฝนเลยนี่ นะครับ KM ดั้มซิ่งครับ ดูครับ วันนี้ ฝนตกครับ นะครับติดแล้ว แมคโครกำลัง ไปเกลี่ยกองดินอะ ดูทางดูทางหน่อย ฝนก็ตกครับ แต่มันตกลินๆนะ แต่ทางเละอะ โอ้ดูนะ เอา ผมวันนี้จะมานั่งดูครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้โอ้เล่นอะไรเนี่ยโอ้
พ่อเจ้าจ้อย ใช่กูตอนภาคนะ กลาง
บ่พอ
เบื้องหลัง KM ดั้มซิ่ง
เออ เอาครับ เฮือดแห้งแล้ว โอ้ล้อฟรีตัดตาด อ้าวมันเอ็นอะไรนี่
ออกมาออกมาตรงนี้นะนะเข้า
อืมออกมาออกมา
เริ่มแล้วบัดชื่นแล้วบัด เดี๋ยวขอโทษที่สุดท้ายเป้า
ออกมาออกมา เบิ่งล้อทางผีนะ ล้อมันตานแล้วนี่ โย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  แต่พื้นดินมันก็เป็น ดินธรรมดาเลยนะ เขาแสดงก็เอารูล่างมาปูเลยนะ ฟรีแลดฟรีแลด อืม เข้าบ่อยังไม่ได้เลยนี่ เอาไมโครมาครับ ต่อครับ
กายบ่ได้กายเด้อคันนี้ กายกายคันพุทธนะบ่ได้ยอมกายนะคัน
ออกมาแล้วโอ้
ตกมาอีกแล้วบอกไปแล้ว ตามตู้
ตกแล้วครับกลับบ้านนอนครับวันนี้ แม่หมออาจารย์เป้า อาจารย์เป้าออกความคิดเห็นดิ
นอน
นอนโอ้ย
ว่าเขาว่าไปสมมติทางหน้ารถนี่
ไหน ไม่ยัง
มันตักออกนี่ทางหน้ารถไปแอป
ไปบอกมาหน่อยเปล่า มันขูดอ้อบ่นะมันจกอ้อบ่
เอ้ยก็ได้นะนั่นแหละ
มันบ่แม่นรูร่างแท้นะ
เอ๊ะมันก็คือเก้า
มันเป็น
มันมาเฮ็ดโกยนะ
ขี้ดิน ผสม รูร่างปลอม รูร่าง
เรื่องจีน
รูร่างจีนแดง
เขาพูดนะ เขาพูดทำมาเล่นนะก่อนนะทำมาเล่นตั้งแต่ว่านี่มันก็เนียนมันก็ใกล้มันเล่นได้ อันนี้มันมาเอาเลยเด้
เมื่อวานนี่มัน
มันห้ามคนตะเมื่อคืนนี่ก็ไปยัก
เมื่อวานนี่มันไม่ได้ตกเลยเนาะฝน
มันตกได้ทันทีฮะ
บอก
เว้ย
แม่นี้
โอ้ย
ก็แม่นได้ได้
จักเดี๋ยวเออ
หูจักจ้ะ
เออ
หรือหูจัก
เขาบอกจ้างอะไรได้เขาเที่ยวมาขายปลามาส่งปลา
โอ้แม่นมี กิ๊กกิ๊กกักกักทางนี้บ่
นี่น้อย
แม่นบ่
ปลาได้
อืมเป็นเค้กเด้สะ
เออ
ฮะ เป็นเค้กอยู่อำเภอเลยเป็นเค้ก
อยู่บ้าน
แม่นนี้
อ่าถ่ายดี
ฝนตกก็เอารถด้ามเอาไปเล่น จักไปเล่นไม่เล่น แม่นบ่
มีทุนเลยได้พวกนี้
ฮะ
อัน
อ่า
ว้าเนี่ยแต่แก้ให้บ่เฮ้ย
อืม
แดงแท้แต่แก้คิ้วอีกนิดเดียวได้นี่ มันก็อยู่ในห้องเนี่ยมันจ้อยเอ้ยจะมาทานได้โน่นละใกล้บ่ระเบิด
เออ <laughs> จอยชาแนลโอ้มึงเอาเสื้อมาตะเลยจอยนี่ ฮะ เสื้อพี่เลยนี่ฮัน อ
เอาหมดจือยมาจอยเอาหมดเธอเธอใจโอเอส
ม
ทำมึงเหรอเอาหมดเหรอเออ สั้นแต่เกินอยู่ในที่ได้เสือต้องหลายเอาอยู่
จะโมงแล้วจอยมื้อนี้จะเอาจักเที่ยวมื้อนี้ครับ
เอไป
คนขึ้นมันไม่ได้ดอก
เออมีได้ปะ
เร็วทาไทยครับ
บ่กูว่าไปท่าได้กูได้ดอเที่ยวหนึ่งกูก็ดี
โอ้นั่นมีหอดที่
เออ ว้าออกไปนี่จำอ้อได้เหรอ
ลองดู
อืม
ลองจาก
ลองดูเจ้า
อ๋อหลุดไปได้เฮงปานนี่แหละคุณจะยากย่าเดี๋ยวได้ทองได้เลย
อืม
มินละบอ
มาแล้วครับ เอาดินออกมาอีกรอบครับเมื่อกี้นี่เทครับ ซ่อมทาง
มันมาเมิดนั่นนี่ล่ะ
มันไปดูมันจะอยู่ตรงเดิมไหมที่เดิมไหมโอ้ฟรีแล้วฟรีแล้วฟรีแล้ว เอาแล้วบาทนี่เอาแล้วโจแล้วบาทนี่
มันมีไฟเหรอ
เปิด
ล่มแล้ว
อ่า
ล่มแล้ว
ล่มแล้วครับ อยู่แล้วมันเนืดนะตอนนี้ฮะ มันจมเลยเนาะ
เช้าเช้า
มีไปมีไป พอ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 ทางไม่โค
ตกสมือบ่ยาย บ่
อ่าเมื่อวานบ่ได้ตกบ่ครับ มีได้ดอกเราว่า มีได้เฮากับเบอร์แล้ว
โอ้ยกุยต้นแห้งรถ
แป๊บพ่อก่อน
เรียนที่หายแบบนี้
รอรอแมคโคร
จ่อย
เสียตูด โอ้ยูบ่อยากไป
โอ้ยยูซี
แมคโครแขนสั้น ยูมีชุด เออ โอ้ โอ้ อยู่ในนี้อีบาทนี่ บ้า อ้าวไปแล้วบาทนี่ โอ้ยแย่แล้วแบบนี้ อาจารย์เปา ออกความคิดเห็นหน่อย
ตาย
เอ็ดเป็ดครับเอ็ดเป็ดวันนี้ ล้อหลัง โอ้ยโอ้ย โอ้บ่ไปเลยวะโอ้ลงระวังเด้อล้อหน้านี่ ลงเหอะหน้าอะไร ไอ้พ่อจอย ดึงบ่ ดึงขึ้นนะบัดนี้ โอ้จนหอดขี้ดินเก่าพู เนาะ มองเขาเทไว้มันบ่มไว้เบิดล่ะ น้ำบ่มเบิดล่ะ โอ้
เสียไหนเดี๋ยวนี้
วันนี้
ก็มาอยู่ไปรถจ้ะ อ๋อมันไกลอยู่
อยู่ว่าตรงนี้ร่างแย่ อยู่แย่
ได้อยู่ได้อยู่ แป๊บแป๊บ
ป้ากูยังได้อยู่นี่เอ้ย
อ๋อ รอดู
ก็รอดที่ไหนมาเฮา
รอดูล็อกกี้ครับคันต่อไป วันนี้ มาถ่ายคลิปเฉยๆครับเอารถออกมาเล่นถ่ายคลิปครับ เอาละมันละครับงานนี้โอ้ย อาจารย์เปา อาจารย์เปาอีกแล้วโอ้ ปิดหน้าปิดตาเด้อาจารย์เปา
ว่าฟันมุ้ยมุ้ย
อืม <laughs> ซูโฮยังเนี่ยฮะ เออ เมาซ่าบ่เด็กน้อยมันนี่วะ บ่เปล่า เบิดหรือว่าซ่าเฮือนฮะ
โอ้ยจะว้าวแล้วเมา
ฮะ ซ่ามันยังอยู่บ่
ว่าละปลงฮะ
แจ้งตำรวจจับได้ บุซ่าฮะ เออ มีปั่นมีปั่นกูฮะ มียานกูแจ้งตำรวจมึงต้องเอามาแบ่งกูได้ เออ ลมดีไปพิเศษอะไรเด็กน้อยหมดนี่ฮะ เออ ปิดหน้าปิดตาแล้วโอ้โห
นอนที่วินแล้ว
อ่าหันหามโจ
เออ
ไม่ท่าเลย
จอย โอ้วันนี้ไม่ไม่ทำอะไรครับแต่งทางครับเอารถออกมาถ่ายคลิปครับ แม่นบ่จอย แม่นแม่นแม่
วัดลงท่าโซ่
โอ้ วันนี้ วันนี้ทำไมเหมือนลูกหมาเลยนี่โอ้เปียกมอมแมมเลยนี่
ฝนตกครับฝนตก
โอ้ทรงผมเนี่ยใครตัดให้นี่
อยู่ได้ผมผม
เพื่อเพื่อ
ซี เอฟ ซี เอฟ
สร้างเพื่อสร้างเพื่อ
สั่งแอป
ไว้วางใจไว้ตัด
ก็มีไว้ร่างใจแล้วมันจำเป็น
<laughs> เฮ้ยเลยยุคโควิดมาประหยัดวะ
มันสั่งเลยไม่ได้เลย
โอ้เนาะ เอามา มาดูรถกันต่อครับ แล้วล็อกกี้เสียนาด โอ้เสียงคือเล่าใจแท้นี่โอ้ควันดำขนาด
ไม่ได้กับรถมัน
บาดขึ้นนี่หรอวะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหไปได้ได้เฮ้ยเฮ้ย โอ้แห้งได้ล็อกกี้นี่ ไม่หมดครับไม่หมด แต่ล้อฟรี โอ้โห โอ้โห อ้าพี่เลือกแค่คันนี้ อ้าพี่เลือก ไปแล้วครับ ลงที่เทแล้วครับทีนี้โอเคครับออกบ่อได้แล้ว อ่าคือแห้งแน่คันนี้อ่าโคตรอ่ะโคตรอ่ะ ร็อกกี้ครับร็อกกี้ร้อยสิบห้าครับ สุดแจ๋ว ไปไป